จิกซอว์ภาพสัตว์ มีให้เลือก2กล่อง กล่องชมพู กล่องฟ้า 1 กล่องมี 6 ภาพ ทุกภาพมีคำศัพท์ 3 ภาษา อังกฤษ จีน ไทย ฝึกสมาธิใจจดจ่อ ฝึกความอดทน เพียรพยายาม ฝึกคิดเชื่อมโยง ช่างสังเกต พัฒนาทักษะสมอง EF เหมาะสำหรับเด็กอายุ 1 ปีขึ้นไป
Let's start. Cat 猫 แมว Sheep 绵羊。